เป็นคู่พิเศษนะครับ ไฟแดงก็เดินหน้าเลยครับใกล้เสานะฮะไฟแดงครับเดินหน้ามาหน่อย เอาแล้วครับพร้อมนะ ชกได้ครับ ก็ ไม่น้ำเป็นหรือเปล่าก็ระวังน้ำเข้าจมูกนะ
ไอ้เหี้ยมึงล่วงเลยวะ
ถ้าไม่เคยชกนี่ลำบากครับนั่งไม้ลำบากนะ
ทำไมคนละฝั่งคนละฝั่งนี่พี่
คือไม้มงกลมๆนะครับ
โอ้ยเปลืองไฟเปิดเพลงหายเลยเหี้ย
อะไรอะต้อมอะไรอะ
ครับ ขึ้นไปเลยครับ
เฮ้ยวิวขอเล่นเลยดิ
มึงต้องลองไอ้เหี้ยมันไม่ได้นั่งอยู่ง่ายๆนะเว้ย
ครับไม้มันกลมๆครับมันลื่นด้วยนะ
เหี้ยเดี๋ยวเอ็นไม่พอไอ้สัตว์
นั่งลำบากหน่อยครับถ้าไม่เคยชกนะ
เดี๋ยวเร็ว เอาเหี้ยบล็อกหลุดปะวะ
ไม่
ครับข้ามไปฝั่งโน้นเลยครับฝ่ายน้ำเงินนะ
พี่ไปฝั่งนู้นเลยพี่
ไม่ทันเหนื่อยเลยครับ ไม่เป็นไรครับข้ามไปฝั่งโน้นเลยครับ
ไปเร็วๆต้อม
ไปพี่ไปฝั่งนู้นพี่
เฮ้ยแกจะหลุดตูดแล้วนะ
โอ้ยเหี้ย
ไม่ต้องเดี๋ยวดึงให้มา
โอ้โหเหี้ยดิแม่ง มึงให้เมียมึงจับไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ แหมเป็นเรื่องเป็นราวอีกไอ้เหี้ยให้
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
สนุกสนานดีนะฮะท่านใดจะชกก็เชิญได้เลยครับมาสมัครได้ที่ผมนะฮะหรือที่คุณเบิร์ตก็ได้ครับหรือที่ประชาสัมพันธ์ด้านหน้าก็ได้ฮะ
เมื่อกี้ต้อมล่วงก่อนใช่ไหม
แจ้งความประสงค์ว่าจะชกมวยทะเลร่วมสนุกกับน้ำสี่ภาคพยาของเรานะฮะ
อะไรไม่ต้องเปิดเพลงเราเปลืองไฟ แป๊บเดียวแม่งล่วงไอ้สัตว์
ปาล์มหนึ่งลังปาล์มหนึ่งลัง
เฮ้ยมันล่วงก่อนกู ไม่ยังไม่ตัดสินเลย
ยกเมื่อกี้ถือว่าลองนัดลอง
ไม่โคตรหนักเลย
พี่รักเร็วๆขึ้นไป
บอกไม่ต้องมี
ไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่บอกไม่มีใครรู้นะ ไม่บอกแล้วก็รู้หมด
ที่ผ่านแล้ว
ต้องดึงเกมแม่งนี่เดี๋ยว
ต้องรีบลงน้ำก่อนแล้วครับ
พี่รักสู้
รอสัก5 ทีก่อนนี้
พร้อมนะ พร้อมได้ครับยกที่สองนะครับ ดูด้วยว่าฝ่ายแดงและน้ำเงินนะครับ เป็นมวย มาร่วมสนุกกับน้ำสี่ภาคยางเรานะครับ ดูด้วยว่าฝ่ายไหนจะออกมาก่อน ระวังหัวนะครับหัวนะ อย่ารัดคอนะครับอย่าไปรัดคอกันนะ แล้วอย่าเหนียวขาด้วยครับอย่าไปเหนียวขานะอันตรายนะครับ ทำไมครับ ลงทั้งคู่นะครับ ระวังครับว่ายน้ำเป็นไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่เคยต่อยนี่ก็ลำบากหน่อยครับเพราะว่าขานี่ คืออยู่ที่ขานะครับมวยทะเลนะ
ดู
แม่เราบอกลุมพินีไอ้สัส
เหนื่อยแล้วครับพอแล้วนะฮะ
ลุมพินีคอนโดใช่ไหมไอ้เหี้ย
ครับ ก็สนุกสนานให้ฮาดีนะครับ เป็นคู่พิเศษของรายการวันนี้นะ คือแกอยากสนุกร่วมสนุกกับสนามสี่ภาพยาของเรานะฮะเดี๋ยวชมมวยในรายการครับเรายังมีมวยให้ท่านชมคู่นะ
แม่โคตรเหนื่อยเลย
ขาเป็นไรอ่ะอ๋อเป็นแผลเฮ้ยมันเปียกอ่ะ
ยกพี่ยกไหม
มึงลงเลย
เดี๋ยวมึงมา ย้ายกูโยนลงน้ำหรือมึงลงดีๆ
เดี๋ยวพี่จะต่อย ให้กูเดินสะดวกเลย